สวัสดีครับ ผมนายสุภชัย เจตจิตหรือว่าพี่นายก็ได้ครับ วันนี้อยู่กับโครงการพี่พอพาติวนะครับ ซึ่งเรื่องที่พี่จะมาสอนนี้ก็คือเรื่องการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงครับ ซึ่งการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงเนี่ยจะมีสูตรอยู่สองสูตรแบบสองแบบใหญ่ๆครับ ก็คือแบบแรกคือสูตรที่ใช้เป็นความเร็วคงที่นะครับ ซึ่งจะใช้สูตรของ S เท่ากับ วี ที ครับ ซึ่งกราฟการเคลื่อนที่ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนแบบที่สองนะครับก็คือการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงด้วยความเร็วคงที่ครับ มีสี่สูตรนะครับ สูตรแรกคือ v เท่ากับ u บวก at นะครับ ซึ่ง v เนี่ยเป็นความเร็วปลายครับ u เป็นความเร็วต้นครับ ซึ่งสูตรนี้จะใช้ต่อใช้เมื่อไม่คิด s นะครับ หรือว่าไม่มี s มาให้คิดครับ ข้อสองครับก็คือ s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณด้วย t ครับ สูตรนี้จะใช้เมื่อที่โจทย์ไม่กำหนด a มาหรือว่าไม่ต้องคิด a ก็ได้ครับ ต่อมาคือคือแบบที่สามครับ แบบที่สามก็คือ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองครับ สูตรนี้จะใช้เมื่อไม่มี v มาครับ ไม่มีความเร็วปลายมา ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้ สูตรที่สี่นะครับก็คือ v กำลังสองครับ u กำลังสองบวกสอง as นะครับ ซึ่งสูตรนี้ใช้ต่อเมื่อไม่คิด t นะครับ การเคลื่อนที่แนวดิ่งนะครับ ก็เป็นการเคลื่อนที่เส้นตรงแบบหนึ่งครับ แต่จะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งครับ ซึ่งจะใช้ค่าความเร่งที่แตกต่างก็คือใช้แรงดูดของโลกครับ ซึ่งใช้ค่า g มีค่าประมาณ เก้าจุดแปด เมตรต่อวิกำลังสองครับ ซึ่งสูตรทั่วไปก็ใช้เหมือนกันครับ แต่จะเปลี่ยนค่า a เป็นค่า g เท่านั้นครับ ซึ่งสูตรแรกนะครับก็คือ v เท่ากับ u บวก gt นะครับ ใช้เมื่อไม่สน s นะครับ เปลี่ยนจาก a เป็น g ครับ ต่อมาคือสูตรสองคือ s เท่ากับ v บวก u ส่วนสองคูณ t ครับ เชื่อมใช้เมื่อไม่สนใจ a หรือ g ครับ ข้อสามคือ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองใช้เมื่อไม่สนใจ v ครับ ข้อสี่ครับคือ v กำลังสองครับ u กำลังสองบวกสอง a นะครับ สูตรนี้ใช้เมื่อไม่ต้องใช้ t ครับ ส่วนการใช้เครื่องแทนเครื่องหมายบวกลบนะครับ ซึ่งค่า g ครับจะมีสามารถเป็นลบกับเป็นบวกได้ ซึ่งวิธีดูง่ายๆก็คือ ถ้าการเคลื่อนที่ไปในแนวลงอย่างเช่นปาก้อนหินลงไปจากตึกลงไปข้างล่าง หรือจากปาจากบนหน้าผาไปที่ไหนก็ตามที่อยู่ข้างล่างครับ จะใช้ค่า g เป็นบวกครับ แต่ถ้าสับการเคลื่อนที่ในแนวขึ้นครับ ก็คือปาขึ้นเนี่ย ค่า g จะติดลบครับ ซึ่งผมก็ขอจบการสอนเรื่องการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงครับสำหรับน้องคนไหนที่มีปัญหาหรือว่าคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถมาถามพี่นายได้นะครับ นี่ก็ขอขอบคุณครับ